สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเรียน คณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นม.4 เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1. มีความคิดรวบยอดเกี่ยวกับความสัมพันธ์และฟังก์ชัน 2. เขียนกราฟของความสัมพันธ์และฟังก์ชันที่กำหนดให้ได้ 3. สร้างความสัมพันธ์หรือฟังก์ชันจากสถานการณ์หรือปัญหาที่กำหนดให้ได้ 4. ใช้กราฟของสมการอสมการฟังก์ชันในการแก้ปัญหา ตัวอย่างที่ 1 ในการแสดงความสัมพันธ์ เช่น เงินค่าโทรศัพท์เป็น 5 เท่าของจำนวนนาทีที่ใช้เรียกออก นอกจากจะเขียนแทนความสัมพันธ์ในรูปของเซต R เท่ากับเซตของคู่อันดับ MB โดยที่ B เท่ากับ 5M แล้วในบางครั้งจะเขียนเฉพาะสมการเพื่อแสดงความสัมพันธ์ดังกล่าว ซึ่งได้แก่ B เท่ากับ 5M เมื่อ B แทนจำนวนเงินค่าโทรศัพท์ และ M แทนจำนวนนาทีที่ใช้เรียกออก จำนวนนาที จำนวนเงิน และคู่อันดับ 1 นาที 5 บาท 1 5 2 นาที 10 บาท 2 10 3 นาที 15 บาท 3 15 4 นาที 20 บาท 4 20 5 นาที 25 บาท 5 25 ตัวอย่างที่ 2 R เท่ากับเซตของคู่ลำดับ x y โดยที่ y เท่ากับเศษ1ส่วน5 x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แทนความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่ได้ยินเสียงฟ้าผ่า x วินาที กับระยะทางระหว่างผู้ที่ได้ยินเสียงกับสถานที่เกิดฟ้าผ่า y กิโลเมตร จงแสดงคู่อันดับบางคู่ของความสัมพันธ์ R และใช้คู่อันดับดังกล่าวในการเขียนกราฟของความสัมพันธ์ เวลา ระยะทาง คู่อันดับ 0 วินาที ระยะทาง 0 กิโลเมตร 0 0 1 วินาที ระยะทาง 1/5 กิโลเมตร 0 1 1/5 เวลา 2 วินาที ระยะทาง 2/5 กิโลเมตร 2 2/5 เวลา 5 วินาที ระยะทาง 1 กิโลเมตร 5 1 เวลา 10 วินาที ระยะทาง 2 กิโลเมตร 10 2 เวลา 15 วินาที ระยะทาง 3 กิโลเมตร 15 3 แบบฝึกหัด 4.1 ข้อที่ 1 จงยกตัวอย่างสมาชิกของความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ โดยเขียนแสดงความสัมพันธ์ในรูปคู่อันดับ สมการ กราฟ หรือเซต ข้อที่ 1 เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นในแต่ละวันของสัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่ง วันอาทิตย์ 6:04 วันจันทร์ 6.03 วันอังคาร 6.05 วันพุธ 6.01 วันพฤหัสบดี 6.03 วันศุกร์ 6.02 และวันเสาร์ 6.01 ข้อที่ 2 น้ำหนักของนักเรียนที่มีส่วนสูง 150-160 เซนติเมตรในห้องเรียน ให้ก ข ค และง แทนนักเรียนในห้องที่มีความสูง 150-160 เซนติเมตร เขียนความสัมพันธ์ของนักเรียนที่มีความสูง 150-160 เซนติเมตร และน้ำหนักของนักเรียนแต่ละคนโดยใช้แผนภาพดังนี้ ก น้ำหนัก 42 ข 40 ค 38 และง 42 ข้อที่ 3 พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว 10 เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ให้ A แทนพื้นที่รูปสามเหลี่ยม และ S แทนความสูงของรูปสามเหลี่ยม จะได้ A เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ10คูณ S หรือ A เท่ากับ 5h แสดงโดยใช้โปรแกรม Sketchpad นักเรียนสังเกตว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราเริ่มจาก ความสูงที่ 1 นะครับ ที่1นะความสูง ที่ 1 พื้นที่จะเท่ากับ 5 ตารางเซนติเมตรนะครับ ถ้าเราเพิ่มความสูงจาก 1 เป็น 2 ให้สังเกตดูนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 2 จะเห็นว่าพื้นที่จะเพิ่มเป็น 10 คือ 2 เซนติเมตรก็จะมีพื้นที่มากขึ้นนะครับ เป็น 10 3 เซนติเมตรก็จะเป็น 15 ตารางเซนติเมตร 4 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 20 ตารางเซนติเมตร ถ้าสูง 5 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 25 ตารางเซนติเมตรนะครับ ดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 จงเขียนความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ในรูปสมการ 1. ค่าโดยสารซึ่งคิดจากค่าโดยสารขั้นต้น 35 บาท รวมกับค่าโดยสารซึ่งคิดจากระยะทางที่รถวิ่งกิโลเมตรละ 1.50 บาท ให้ x แทนระยะทางที่รถวิ่งเป็นกิโลเมตร y แทนค่าโดยสารรถเป็นบาท เขียนความสัมพันธ์ของค่าโดยสารกับระยะทางที่รถวิ่งได้ดังนี้ y เท่ากับ 35 บวก 1.5x ข้อที่ 2 ความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีความยาวด้านละ a หน่วย ให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีด้านยาวด้านหนึ่ง ด้านละ a หน่วย ให้เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยม ABCD ยาว x หน่วยจากทฤษฎีบทของพีทาโกรัสจะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก a กำลังสอง x กำลังสองก็จะเท่ากับ 2a กำลังสองจะได้ x เท่ากับรากที่2ของ 2a ดังนั้นความสัมพันธ์ของความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสในรูปสมการคือ x เท่ากับ 2a ทีนี้เราจะมาแสดงให้ดูในรูปของโปรแกรม Sketchpad นะครับ ให้สังเกตความสัมพันธ์ ของด้าน A กับด้าน x ด้าน A ก็คือความยาวของ BD จาก 1 เซนติเมตรจะมีค่าประมาณเท่ากับรากที่2ของ 2 ก็คือ 1.41 โดยประมาณนะครับ ถ้า ความยาวของ A เพิ่มขึ้น นะครับ ค่าของ x ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ ระหว่าง A กับ x นะครับ เมื่อ A เพิ่มขึ้น x ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย ตามอัตราส่วน ที่กำหนดให้นะครับ ข้อที่ 3 ค่าใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในแต่ละเดือนซึ่งคิดจากค่าใช้จ่ายเบื้องต้น 200 บาทรวมกับค่าใช้นาทีละ 3 บาท ให้ x เป็นเวลาที่ใช้โทรศัพท์ y เป็นค่าใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ เขียนความสัมพันธ์ของค่าใช้โทรศัพท์ในแต่ละเดือนกับเวลาที่ใช้โทรศัพท์ได้ดังนี้ y เท่ากับ 200 บวก 3x